เมาสุ้มแค่พี่ดาววันที่อะไรรักกันในวันที่สี่ถันแปดปีคริสสองเห่งสาวสี่ค่ะดักเดืงลาเซียวแตกเยีะอยาดีงามพี่ดาวค่ะดแด้แหันกันข้างสี่ขี่ลงว่าหูปงตีขึ้นเฮ็ดขุนข้างเลยเป็นคนสี่ส่วนตัวใจ ข้างสี่ขี่ลงว่าหูวโป่งดีขึ้นเฮ็ดขุนปีน,นอาอะไรค้างสอสอซ้อนซ้นสี่สี่เก้าเก้าค้างสี่ขี่ลงไม่เป็นขี่กู้กลางห้าขี่เลี้ยงอนาได้วากันแทงกัมหนึ่งว่าดีขึ้นเฮ็ดขุนเนาจริงได้อันไหนก็จาเป็นไร ย้อนสังลาติเลว่าปิ่นนนำกัดเขาลาเซียวเตียกได้นำกัดโกกาฮังคุงยฮ่าได้ลัดหน่อยติเลว่าปิ่นนนำกัดปีน้องว่าเลยนำกัดปีน้องขีดก,กูกาเขาสองชุดนี้อันเปล่นอินเชียงลงผิววิ่งลาเซียวทีนด้ลองพร้อมหุ่มอันวาลันมันจีนี้ยินเชียง เตียกเลี้ยงปีหน้ออะไรเมื่อวาหันเขาป่อเขียนวาวิดีโอคึกตับตึงเวกามีวิดีโอออกมาอันเขาอันใด้นตับแสดงยำบันสมานตายก่อได้ของกองการวังปีนเอี่ยมปีนเอี่ยมเอาไว้ก็ในนี้ตับตึงลาวิบวในก็จะเรียกว่าซิมเลย กว้ยกาเป็นข้อถามที่ว่าซึกมานมีสามถึงสี่หิงนาลาสิ่งสมัยอยู่ที่นใดว่ายเสียงปองจูอันเขาติดต่อหุบเสียงไรในเตียงเสียงไรเดวาแค่กองหันควัน้ำหายกว่าแล้วเผืหูลองไง อันนั้นก็ตายเพเดียวหา้ามั่นเป็นเลยซึกตด้วยการไหนแนลองตายในายตายน้่งสองภายพารีเสียงวันตั้งภายก,าานกันา์กลยเมือ่อเราป้องสู้เขามีหมื่นหนึ่งสามเหิงเนปืนก็ต้นไว้จะตายมันยิ่งยาจะจ่า,จาตาลอดอะไรเมื่อเทาปืนการซึกงตีไรติก๊กตีแล้วเน่าโอเต่ำเรื่องสีขี ăn khay si. kha à, kha, kha, này khay mình cái ha, bằng sang ha, là mi sét mình đang tai sóng hiến sim lay viên là ong tì cả khay mương dừng đây mày song, pin tung sức bàn, bọt nửa thiang lúc bận, ngắm này kinh tàn à giờ phong chủ quay tại quay cả màn có thể đi tại một này khá đấy. ยามเดียวลองพ้อมหงมมีมาก่อเปลี่ยนกันภัยดังในเตียบกันก่อที่เราจือคือใหญ่ไปกอดผันเหมือนนังไก้แลเหมือนนังมัมนมันไม่ก็มาผิดียกสิกเกตขี้คนเมึงก็มาวิ่งหลือน้องเคียวเตงจะแกง มึงใดประจานวิ่งโดนที่รลอยกขอะไรไหนปอบอะไรมีมานหนำกับไหนมาออกวิ่งมาปอบมีคนปองเขาเปิดทำเปิดยังปองว่ามันดนอกมานยื้อกันไทยดงังไนเจ้าคุณสาปานหูเมองเลยกับ 95, อาเก้าสิบห้าเก้าสิบหกปอบมีกันยอดฮักหลังที่จารานมองเยไต้คุณสาต้องดีเตียบอ่ำเตียบ กูก่อไดกูดีปีนา,าราไ,ไหกกไรเรื่ไทยดังในนั้นดีกว่ามานันตีกวนปังก็ย้อนไทยดังในคุณสากวนปังก็ย้อนไทยดังในโคไลโคเขียวอ่เมียนกันก็เปลี่ยนไทยกวนเมืองใดกวาดผ่านไปเมื่อหน้าเขาหันอันไหนไทยอันว่าไหน,ไหน ไพ่เตะฮะไพ่เงาลายสูเข้าหานว่าหมอใจกัวนี้ว่าหมอใจกัวเก๋กอโหมันตัดมัดปัดลอยบ่ลืมบีดอเดี๋ยวหันไพ่ขีดหนึ่งสิกหนึ่งมัดไม่บลอยบ่ลืมเออว่าหมอใจกัวนี้ว่าหมอใจกักวเก๋อไพ่มีหลายเนีไยไพรเดียงเนึ่องนี้กันไพหัน มันตกเตียมม,นมนันลูมันคายย้อนเขาหลังกันย่อกันคริสต์ศักราชหนึ่งแปดแปดแปดปันนีวินเอาคนเมืองผังลินไลก็หลายเหีงผังนิ้นกักศึกษาหลอนห้องเย็นครับคือมาทำลิมรู้ดล่เขาต้องไหวก็สืบใหนในลูกในร้านว่าวันหนึ่งเขาได้มีตีด่างอันทีลูกพื้นอยู่เขาวันเช่ สืบเสียนั้นต่อไมามีน้อิมนาลายองสามีบนมะยื้กนเมืองใจกว่าหลายหินหายไรในหลายปา่าเออสิมันาวันเมืองนพี่ดอ,อขาวคนเดยเ้าลายไ่้หนามันก็เปลี่ยนมาเลยหนุ่มายจะยิงหลอนหงเฮยินภูมิปีาดังลายเนี่ยเข้าเทินคือควาสันกาสรสถิต ปองว่าหนีวินก็มึกปองว่ามินอลายก็มึกปานสืปานเดี่ยวไรท้าทาราเดีไรลุกขึ้นกำปองสิตโตสูยาวมันมีสทธินะข้าวหนังกันยำกันเลยที่เราเจ้าคือซื้อในมีเห็นมีเฮียงเสียสิบมีเมืองก็ย้อนเมืองมีปีนี้ก็ย้อนปีนี้เจ้าคือมีสิก่อยิบกองกลางขึ้นมาก่อตามับสึ่มาเดีไน เปิ้ลหัวมันผิดกันกับใน,นในเป็นที่ตั้งนีดาควาเอนเที่ยงนะก่อตั้งตับสิบปีนอนอะไรกันในขั้ตอนตัวมาเร่งนีามาในมักมันว่าของเสียวิจิได้เปลี่ยนผู้เขียนก่อนที่หนึ่งย้อนเท่าไหร่ย้อนบูว่ามันเป็นเจ้าของแผ่นดินแลงจื้มันก็ว่าเดียว้นจิงได้มา่ามักมันว่า เมืองโฮมดูเมียนมามันใครบันเพลเตี่ยออกว่าว่าได้ผใจะผู้เขียนมันว่ามลราบาเฮาหีือผ่าเราเมืองโฮมดูนี่มาราซีโปเฮ็ดปางควายปังยุบยเอาหมุนลองน้ำเย็นเมืองลาก็ตรงนั้นมันบักมันซิโครไลเป็นผู้เขียนสช่ได้หาตีดด่างเอาฟองสู่เขาหลือล้ำด้วยปอดเจ้าซิกจังคือเจ้าซิกจังเขาใช่ไหม เฮาอนซึ่งเนะี่หลายเฮียงอนนะพี่น้องเฮาคนเลเมืองได้ว่าอยู่ไรก็ตั้งสีป่ปอกหมูเจน้ำคำน้ำตูปังให้เมืองใดถือมาจกมีหนองเขียวโคายเตีมกบสิมบ้านก็คันว่า,งา,าเงาไลยเจียไรโคไลนะ่เนี่ยเอาตื้อด้างเย่างสีขึ้นมาตัวฮาลายปิดไปแล้เนะี่ย ăn ở khu anh hồ từng sự la siêu uyam à, tôi bảo đấy tôi. từ đang phóng súng, họ đi đốt, đi cả phản đang khu kiểu liền, kiểu liền nào cũng viết năm lần là con cả mà, mới nào, không thể gì. Điều kiện như cái này, ông ta hồ lửa à, hồ bì mà này, tôi à, มันก็ว่ามานันเรี้ยงกัอุเทียวประเดน,นต่างก็ไฟเขียวเขาใจ้เสินตาสายัาง้ยงเสียโต้กองแล้วกันหรือร่ังรุยเ,ยเยนะนี่ยมันก็มีเพียงกันค,ค,คือเจ้าคือขุนคือราชาเหมือนมันไน่นง่ายพีเนาะครับเลี้กนะเวยมาเงือาลิ้นสุดเยก็อปองใจอาเจ้ามาเป็นเพียวว่าเก่เาลงในมันหู่ข้นจัง เลี้ยงสุดมาเขาหันเผ่า,เากเจริญค้างอีอนันพอแล้พอตโตโฮมเพียงพ้อมเพียงขอนกันเป็นหนึ่งสิยิยำนำซึ่งมาอยู่เรื่งนี้ใช่เมื่อนั่งที่เล่าไก่ไหลตกตึกซิมเตียมนมันเตียนไปก็มีวางกองวางคือโองโหเฮียงเลยกันสิ่งสิ่นั้น khâu dâm Tập từng là siêu khâu phiêu sức mạnh lây con cả, Mơn đai sĩ đương sức, đương sức là siêu quẩy Anh này thì lại vào biến nằm cạn khóng vả Nam cạn của cô cả, Anh khoản hiang mò khoảng gần mò dòi gần tích Anh mẹ là ớt giả này mì ngân mì khừng nằm nằm lắm nam dâm mươi gần xếp Anh bỏ khiếp hàng dòng tập tên là siêu dưới này này video đo khát đuôi lý nè Tức là cố gắng mang cổ Mang cổ với cố gắng là có sức bóng dùng Lo lê cả À nè Nơi mừng hôm đủ miền má này tức sức khiến đi xuất Anh hào tức lệ hắn Anh cháu rắc hình ẩm chơi giang ẩm chơi tay ẩm chơi khăn ẩm chơi loài quê cả biến cố gắng lệ bí nông bạc hơn mơ hôn tù miền mà này tích tương sức thời hiện me mi chú máy cán sức khâu tích xuống chết ก็ในเนี่ยพี่น้องย,างอยงอง่างอยู่เลยตึงสึกพี่น้องขางอยู่เลยตึงสึกพี่น้องราแข่งเขาพี่น้องลอยเขาเนี่ยมีว่าห้าเนี่ยเข้าไปถามมาส่งเขาแก้ห้าตึกเหนือปลายลอยผังคงหงงรือมันลงห่อเลรีในกรุงระเวียงเนี่ยก่อนนั่กระตังเขี่ยเขาในกรณีอยู่ยงเวก้าเข้าอกกันหมดเลยเลองตึงสึกกันเมืองไทยเปิดหอกองทัพภาค เป็นกองทัพภาคเออเด้งสิลาเชียวเนี่มันเฮ็ดทีลาเป็นจีบินสิงของป้องจู่เขี่ยๆเยอะอยะ,ยะ,ยะ,ยะยงามลองติดเลยคุยกับสลีน่าตาล่วนซุ่มเป็นทางไหนเป็นตะบนอกมันปีน้อมัางไงวันเมื่อไ้ข่าวเมืองมันเดี๋ยวเลยว่ากูข่าว เฮ็ดไล่แล้นก็ภาพหัขวข่าเหมือนไทยวันพระเดียมข่าวเมืองไทยยังเดียมข่าว,วาลาซิวแตกย่ปองจู่เขาซิมสามี่นเขายังลงขา่าจะไหนจมลูกพื้นในยือในตึงซึ่งในมันไงี่นาหนเออมันเป็นยนได้ไงกัน เวลาเจ้งซื้อเทียนเขาป่อป่ปสูๆเองเจรายกลองหลอกกินข้าวสารคนเมืองได้มาหกสี่ปีไปยาพี่ว่าเด้งสึกะ่ะตับมานั้นมีสี่ห้าสิบก้อไว้ในขาหัดกว่ายืดดิละมีมหันกับนั่นอะไรตัดตึกเลยตัตตบมาน้นเมืองไทยปัดปืนมนันมันปีนกว่าไรเพราะนำกัดสึกไดโควยว Rồi xé hai đôi tay lại thích cắn bao Mỹ lòng thông hồn của Mỹ lòng thương nhớ Màn tiền trên Cứu gọi đến đứa nữ Màn tổ màn thích cắn Yên chiêng môn Bọn nào thức trang lại sẽ chìm Xịp đứt Hụt xịp lại đứng xịp mang tàu ăn cắt chén nông liền Ngã lai màn Nói Chính tay Nói mơ hồn của miền ngoại เดงสิดลาสิวเนี่ยมาเป็นเฮียงสิเฮียงเคของในเกียนเคียงสีโคลำอ่ะพอเขามายำโคลำได้สามวันเจ็ดวันเนี่ยเดียกเดีย ừ, เ๋ยวนี้นายโก้ห์ว่านำกระปองสู่เขาเนี่ยพี่น้องเข่าขาเลี้ยงทาหารหมื่นนายเพื่อใช้วันเดียว เปิ้ลเอาเฮียงสึกตั้งน้ำติก้กเปิ้ลไว้จะตายนะป้อมหมืน่นลอยสามเพียงเดียวสั้นกุยกับซิมมันอะไรเปิ้ลบ้วนเหมือนไต้ไต้กว่านับตีตายเปิ้ลติ้กันยื้อกันเมืองดอกเมืองไงเอาเปิ้ลบนับตีตายเนี่ยกนะุยกับส่องซิมไหไหฮะมันเปลียนเี่หก่อนในวันเนนมืเ่อไรไอพี่น้องขาไหรหัว ลองพิเพียกเตี๋ยงอควายตไวายโต้กันควายเฮาทั้งสองถูกก็วายเฮา,า,ามาเจ็บหนึ่งกันซิกเฮาติดก,กันก็พ่อเห็นจือคือเฮาก็เฮาสู้หนักกันบนเบิองเฮาปไปพ่อเห็นจือคือเฮาก็เฮาสู้หนักกันเพียนลิ้นนั่นเธอมีน้ำกัดก็มันเกียดขีเสดผูกซ้อมพวกก่อนเธอฮัดติดฮัดตายเธอมอเอาเงาไล่ติ้ไดาใช่ของอู่กาส Mia rung vào bóng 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 lại, bóng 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 มันอําถูลีเงยออกจาปัญานี่ยมันถูลีเป็นกาปานธนไปหูด้ดูเลนและเซ่ยงได้ก็ซุ้งก็โกนเมือเขาไปก็ซุ้งก็พ้อมคอนเฮียงพ้อมเปียงพ้อมหอมหีมอาการอื้ออันนั้นก็เพราะนเฮ็ดขุนกว่าลุ่มๆทิ้งเมืองกว่าเย้าหยา วันนั้นตาเขาพ่อมกันเนาะมันเมีอีกป้องเขาตาอันวันนั้นวันนั้นในสังห้อติ๊กกันได้เฮียงของเฮียงคืนเขานำมาเนาะเนีตาได้แต่มันอะไรจนปีนาอ,อะไรพเปลี่ยนกากัดกาเข้าหงเงนเนาะกัดกาเข้าพ่องเสติ๊กเข้าไรจจีจีเมื 90, คนคนคนองก้อนโคดดุลลาเขาวันตั้งน,นะ ก้าในอะไรกินนะก้าในบริษรสักเออไหนก่อมาซาราเล่ทรัพยเรงนี้พี่น้องผนังว่าลองท่อบผมใจเขารู้สำกว่ามีเด้เจ้าของเผ่ียินเจ้าของบ้านมองอามน,นั้นก็ตึจงมันหลากจึงนั้นห้างาไลยเปื้อนยิบกองกลางให้ลูกหิมบ้านลูกหิมมึงแหววันกันปักตาสิสด้ด้วย คนมึงก็หลยอ่อนเห็ดป่อยหเห็ดลำห้ก็ห้มองทิ้งยองอําหูมึงคำมึงเลยงก็เลยเห็ดป่ยเสศรษหาไปม่มีสุนตรก็เลยหยบยอบยออําบอยักแอบจำตัวเงเอาลายวันมึงเจ้ไหนก็รีออนกันทัดสัเปิ้นชิมาเปิ้นทิง้งเอาเปิ้นหูบ เพื่อนไรใส่ใจไตแยะกว่าอยู่ดีหลายอย่างน้ำมันปยาหนีเพื้นเทียงหาไรขอนเทียงพร้อมเปียงจ่อยหาไรจ่อยกูก็มีบุญพรกวนนันจ่อยกวนนอันพอมอันวนด่ากวนตังน้ำในเป็นกวนหูหลวฮาลาเลยตัวได้มีลมหายใจป้องเวยบบป้องเวยบเอ้กินเข้าเปิดวันตายกันนะ เออในหลากันเนี่ยเฮาเป็นคือกุนอันมีเพียนดินเตปล่อยเบ็ดเพียนดินเสียอ่ะจอยอันวะนั้นใครมันมีกะเงาลายมื่อเหลยวได้เฮาขาปอดไก่ด้วยก็บ่พราอยู่เอว่าปุน่นขู่เบาก้อนอาตัะเอา,า,เอา,เอาห่อเอากำลังวิงสามสิบไต้สำงืออื่นๆสิกว่าตายเตี้ยนปืนเอ็ดเหมนการป่น เ็นควนเตาป่นตาเฮาอปืนไรเมืองไรปีนี้ก็ไหนเด้สิกกะลาเพียวไตโกนมือเกาหลีฮุดดดีปองใจดีปันเแี้งห้ามดีปันแี้งเมื่อเดียวดีปันฮียงจุ่มละสบปองใจฮะซือในอันไหนก็มาเตียบหนึ่งใน่อยกว่างๆหนึ่งในว่าไพ่ไดังในเตียบกันเย่อปีเจ้ยูปานเข้าปานเปนลองพ่อมโมซั สิมไลเด้งสึกในเมืองโฮมตทมเมียนมาอันมีน้ำกัดทห,หานสีครบสิมไลเด้งสึกอันว่าน,นั้นเจ้าคือล่ะเปียงเจ้าคืออันยิบกองไว้เมื่องดังปินงว่าแลเมื่อนดังกูกังเาเพราะว่ากูกังเจ้าก,ก็เดี๋ยวมันจะน้ำกัดสิไรห่หมป้องกันดังปินาว่าสิได้เพียงการเข้าลัฐเลย